งานเปลี่ยนกระจกด้านนอกก็เป็นงานถนัดของทางร้านอีกหนึ่งงานนะครับ โดยเครื่องนี้เป็นรุ่น iPad Gen เจ็ด กระจกทัชด้านนอกแตกค่อนข้างละเอียดมาเลย แต่ตัวหน้าจอแสดงผลด้านในยังแสดงผลปกติอยู่ ที่เราเห็นหน้าจอแสดงผลเป็นเส้น อันนี้เป็นภาพวอลเปเปอร์ของทางลูกค้านะครับ กรณีหน้าจอด้านในแสดงผลปกติแบบนี้สามารถเปลี่ยนแต่กระจกด้านนอกที่แตกได้ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลย ขั้นตอนแรกทางร้านจะทำการแกะหน้าจอแสดงผลและแกะกระจกทัชที่แตกออกก่อน โดย iPad รุ่นนี้จะต้องทำการย้ายแพปุ่มโฮมจากกระจกทัชเดิมที่แตกย้ายมาใส่กระจกทัชใหม่ของทางร้าน เครื่องจะได้สแกนนิ้วได้เหมือนเดิม หลังจากนั้นทำการประกอบกระจกทัชใหม่พร้อมหน้าจอแสดงผลกลับลงในตำแหน่งเดิม และเช็ดทำความสะอาดหน้าจอแสดงผลให้สะอาดที่สุดพร้อมประกบกระจกทัชลง เปลี่ยนกระจกทัชใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องกลับมาสวยงามเหมือนเดิม สัมผัสลื่นไหลทั้งจอ สนใจเปลี่ยนกระจกทัช iPad ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย ขอบคุณครับ